สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพี่น้องวัดดีพี่น้องเจ้าคอนนะครับ วันนี้ครัวเคลื่อนที่ของผมเองของซ่อซ่อรองศาสตราจารย์ดรโรงเรียนช่วยควันนะครับเราเปิดครัวเคลื่อนที่มาจะเปิดครัวมาพี่ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมเจ้าคอนเรานะตั้งแต่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดพอวันที่แปดนั้นผมหยุดอยู่วันหนึ่งเราไปสภาพอวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามวันนี้เราเปิดครัวเคลื่อนที่ครัวของผมนี่มีสองแบบนะครับก็คือครัวประจำที่อยู่ที่ ศาลาประดูกอันก็ทำแจกจ่ายในเมืองนะครับส่งไปพื้นที่ต่างๆหลายรอบเมือง แต่ครัวเคลื่อนที่เนี่ยก็ไม่ถึงว่าเราเคลื่อนที่ออกจากศาลาประดูหกไปตามชุมชนต่างๆเพื่อไปพัดมีนะครับไปพัดมีเนี่ยในเราทำเนี่ยพี่น้องพัดมีเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาพงเลยนู่นมาใส่อีกอะใส่พงเลย ใส่พงเลยไอ้ครัวเคลื่อนที่แบบนี้นะครับมันไม่ใช่ทำหายนะครับมันจะต้องประกอบไปด้วยจิตอาสาเพราะฉะนั้นในเขตชุมชนนั้นนั้นจะต้องเป็นคนเข้มแข็งจิตอาสากันเนี่ยครับเนี่ยคนในชุมชนเดีย นี่ผมเป็นคนนอกที่มาอยู่สองคนนี่คือผมกับคุณนายเท่านั้นแหละครับนี่คือจิตอาสาจิตอาสามาทำอะไรนัดคนมามีถามีตาลิ้ว นี่ตาลิ้ว อ่ามีหม้อนัดคนมากินนะครับซ้อซ้อเอาวัตถุดิบมา แล้วก็พี่น้องมาช่วยกันกินมาช่วยกันทำแลกเปลี่ยนกันสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามผมมีอยู่สี่สูตรพี่น้องถ้าใครเรียนพัดมีค่ายหลังจากนี้มาห้าผมสี่สูตรฟรีอ่าร้อนฟรีไปเรียนกันที่ตลาดพุทธภูมิเดี๋ยวจัดการให้นะครับอ่าเนี่ยพัดเดี๋ยวไอ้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 ผงจ้าเลยเดี๋ยว อ่าอันนี้สูตรหนึ่งแล้วนี่สูตรหนึ่งแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับครัววันนี้มาทำที่นี้มาทำกันที่ชุมชนอ่านาแฟงชมรมคนทำความดีนะครับเพราะว่าเราทำงานรวมกันมาหลายงานนะครับเหมือนกับว่าเรามาให้กำลังใจ นะครับการไปพัดเนี่ยลูกหลานเราได้กินนะครับ ได้มีกำลังใจเห็นหน้าเห็นตากันในยามทุกยากนะครับซ้อๆนี่ไปได้ทุกชุมชนไม่ได้ ต้องอย่างชีผมกับมาไม้ นะครับแต่ว่าผมมันถ้ามีพัดมีให้เอากัน แต่ถ้าเคยพัดกระบอกมาแต่ว่าต่อเช้าผมไปสภาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวจะก้อมาต่อวันอังคารจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นี่ครับ อ่ากระบวนการแบบนี้ครับวันนี้เราจึงมามีการพัดเพื่อที่จะปิด ครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องพัดก่อน อย่าเผาอย่าเผา ถ้าเผาเส้นมันนั่นอืมเอาพัด เอา อ่า ไม่ได้อันนี้เดี๋ยว เอาไม่ปลื้อ ไม่ปลื้อไม่ต้องไร ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ หายใจก็ได้มัน อันนี้ก็อย่าแคกอย่าแคกอย่าแคกไอ้นี่ขาท่านะ ขาท่า ใส่มานิดเอาพักมาเลย
ใช่
อ่า วันนี้เราเรา ผัดบะหมี่ปิดครัวเคลื่อนที่ที่สัญจรมาที่ชุมชนหน้าแขวงอัวอิดพี่น้องให้กับพี่น้อง ที่หน้าแขวง แต่พี่น้องเออคาดไปยางถ้าได้มีรถจองเกี่ยวคันร้อย แม่เคยค่ายรถจอง
ยิบไปให้นู่นใส่จ้อใส่ ใส่ลังโลลังโล
ไม่เอาเลยนี่รักแล้ว
มาให้
เอาไป
ได้ยังอ่ะ ได้กินเลยยัง เอาไปแล้วยัง
กินแล้วกินแล้วได้ไปแล้วคุณกล้องคุณกล้องพอ ไป
ให้มันกินให้อิ่มได้ได้กับคนมันกินได้อะ
ไม่ตั้งเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวมาบอกว่า